สวัสดีค่ะค่ะวันนี้เช้าวันใหม่นะคะ วันที่ 5 เดือนเมษายน 2567 นี่ค่ะ วันนี้คุณแม่ยายของคุณสามีมาช่วยค่ะถางหญ้าถอนหญ้าถอนรากถอนโคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะ ถอนหญ้าถอนโคนค่ะ ตัวแทนคุณสามีค่ะ เพราะว่าคุณสามีดูแลหลาน คุณแม่ยายก็เลยต้องมาถอนรากถอนโคนแทน <laughs> คุณภรรยานำร่องเหมือนเดิม คุณสามีก็ฟรีสไตล์นู่นค่ะกำลังตกปลาอยู่ ไหนขอชมหน่อยสินู่นค่ะ อยู่ที่กระท่อมค่ะ คุณมนามูขา Bonjour à tout le monde ฮัลโหล Bonjour โนเอลทำอะไรอยู่ครับ โมนามูทำอะไรอยู่ครับ อ๋อตกปลาครับ โอ้โห เก่งจังเลยตกปลาครับ โอเคค่ะ เก่งมากเลยตกปลาอยู่ค่ะ ที่กระท่อมน้อยค่ะ เก่งมากนั่นแหละ ชอบดูแลหลานด้วย ไม่ได้ถอนหญ้าค่ะ คุณภรรยากับคุณแม่ยายทำสวนกัน เรานำร่องนี่ค่ะ โอ้ยต้นไม้เราสวยงาม ใช่ไหม ว้าว เรายกร่องให้เขานำร่องเขาค่ะนี่ค่ะ เราจะได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำเขาจะได้งาม นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะล็อกนี้ เราช่วยเสร็จแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ เดี๋ยวรอรดน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะ แต่ฝั่งนี้เราทำเสร็จแล้วนี่ค่ะ สวย ตรงนี้เราเพิ่งจะทำเสร็จไล่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ล็อกนี้ นี่ค่ะ เราเริ่มจากตรงช่วงนี้แล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ ยาวไปนู่นเลย หยุดก่อนไหมไปดื่มน้ำก่อน เนียงยังไม่ดื่มหรอกก็เป็นห่วงก็เลยถามว่าหยุดก่อนไหม เพราะเนียงไปได้เรื่อยๆ น้ำดื่มเนียงไม่ยากเลยเนี่ยอยู่ที่นี่
อยู่เนียงแตรตักกันตุย
ไหน
เนี่ยได้เอาเบ็ดมาเกาะไว้นี่
ก็คนหวานเบ็ดนั่นแหละ นั่นแหละ คุณเชียนนั่นแหละที่ทำหวานเบ็ดนะมีแกนั่นแหละ
เดี๋ยวไปเอากุญแจรั้วมาก่อน
นี่ค่ะเดี๋ยวเราล็อกไปนี่
เดี๋ยวตายศมาต้องวิ่ง
นี่กุญแจอยู่ในกระเป๋าเนียงแล้ว
โอเค
โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ให้ชมก่อนนะคะ before and after
ก่อนทำ
นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ก่อนทำหลัง
มันจะรกรุงรังประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำก่อนนะคะเราให้ชมต่อเนื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะวันนี้วันที่ 11 เมษายน 2567 นะคะ เช้านี้ก็ ปลูกต้น มะเขือเปราะนะคะนี่ค่ะน้องโนเอล กำลังช่วยคุณยายปลูกอยู่ค่ะโนเอลสวัสดีครับทุกคนก่อนลูก
สวัสดีครับ
มองกล้องด้วยสิสวัสดีรอ
สวัสดีครับ
ๆสบายดีไหมลูก
สวัสดีครับ
ดังๆไม่ได้ยิน
สบายดีครับ
น้องทำอะไรอยู่ครับ
น้องปลูกต้นไม้
ต้นมะเขือ
ต้นมะเขือ ให้มันอยู่มาแบบนี้
ครับปลูกให้โตๆเอาดินใส่เข้าไป เอาดินกลบเข้าไปเร็วๆทำดีๆ ช่วยคุณยายปลูกต้นมะเขือเหรอลูก
ใช่ค่ะ
แล้วพูดยังไงโตโตโตพูดสิ
โตโตโตเมื่อกี้น้องเอวลูกต้นไม้แล้วก็เนี่ยโตโตโตน่ะ
บอกโตโตโตออกดอกออกลูกออกผลดกๆนะ พูดสิลูก
ออกดอกมา
ออกลูกเยอะๆออกผลเยอะๆห้ามเหี่ยวพูดก่อน
คุณยายฝนตกและ ต้นไม้ อ่ะและต้นไม้
ลุกขึ้นยืนพูด
ตัวใหญ่ปุ๊บเลย
อ๋อฝนตกอ๋อต้นไม้ตัวใหญ่ปุ๊บเลยโอ้สุดยอด
และมันมีร่มใหม่
อ๋อมีร่มใหม่อ๋อเก่งมากเลยดูสิจินตนาการเด็ก เขาบอกฝนตกต้นไม้ก็โตพรึบๆเลย
ตัวใหญ่เริ่ม
<laughs> อ๋อ โอ้เก่งคุณปาปี้ไปไหนแล้วลูก
ป๊าปี้อยู่ที่นู่นอยู่ครับ
อ๋อโอเคน้องช่วยคุณยายตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอ้โหเก่งมากเลยเอาไว้ดูตอนโตนี่ โอ้โหวันที่28เดือนเมษายนนี่ก็ครบ4 ขวบ เนี่ยอีกไม่กี่วันก็4 ขวบแล้วเนี่ยปลูกต้นไม้เป็นแล้วดูสิ โอ้โหเอาใส่ดินให้จมเลยใส่ดินให้ท่วมเลยลูกเออนั่นแหละ โกยเข้าไป ใส่เข้าไป เก่งมากๆโอเคจุ๊บจุ๊บทุกคน bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
พระเจ้าอวยพรทุกคนครับ
คุณ
พูดดังๆพระเจ้าอวยพร
เจ้าอวยพรนะทุกคน
อ๋อพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ อาเมนด้วยอาเมน ครับลมเย็นมากเลยค่ะวันนี้ อากาศดีค่ะก็
ไปถ่ายรูปคุณปับปีด้วยนะ
อ๋อไปถ่ายคุณปะปีด้วยเหรอลูกเหรอ
ปับปีไปถ่ายตรงนู้น
อ๋อพี่ทำงานทางโน้นเหรอลูกคุณยายยังหาไม่เจอเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวให้ชมต้น มะเขือก่อนตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะกำลังลงดินอยู่ประมาณตอนนี้มี11ต้นนะคะ โอเคค่ะ นี่แหละประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว ขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวจะปลูกพริกด้วยค่ะโอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่12นะคะ เดือนเมษายน2567นี่ค่ะเรากำลังจะทำความสะอาดตั้งแต่เช้ายังไม่เสร็จเลยจะเก็บตรงนี้ ตรงนี้ผักบุ้งเยอะมากค่ะนี่ค่ะ ผักบุ้งขึ้นเดี๋ยวเราจะกำลังจะเอาไปให้ปลาแล้วค่ะ นี่ค่ะให้ดูก่อนทำหลังทำนี่ค่ะ หญ้าเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ทำเสร็จแล้วสะอาดหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ สะอาดหมดแล้วค่ะเราทำความสะอาดช่วยเหลือต้นไม้เรา นี่ค่ะ ทุกต้นสวยงามค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ สวยค่ะสวย ยกล่องนี่ให้น้ำเรียบร้อยนี่ค่ะ โอ้ บ้านสวนทรงรักค่ะ ตอนนี้แดดร้อนมากค่ะ4 โมงเย็น โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ชมใหม่ นี่ค่ะ ให้ชมประมาณนี้ก่อน นี่ค่ะ โอ้โห อุ้ยดูมะม่วงเรากำลังจะเหลือง กำลังจะสุกแล้วค่ะมะม่วง มะม่วงสวยมากค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้ได้แค่นี้แหละค่ะต้นนี้ ได้แค่นี้แล้วก็อีกลูกหนึ่งอยู่กับพื้น ค่ะ นี่ค่ะพี่ยศทำงานยังไม่เสร็จค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ห้องครัวหลังนอกบ้านของเรา โอเคขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ทำความสะอาดทำไปทำมาท่อแตก ลำบากพี่ชายอีกแล้วช่วยเหลือนี่ สะอาดแล้วแต่ท่อมันอยู่ข้างล่างเนาะ มันก็เลยต้อง มองไม่เห็นนะมันต้องต่อขึ้นมาใหม่มันอยู่ล่างสุดเลย ต่อขึ้นยกขึ้นมา บางจะเอาแบบนี้อีกใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไปเอาให้ โอเคนี่
อย่างนี้พอไหมพอเนาะ
จ้าให้มันพ้นน่ะหวังกะดูสิพอดีแหละ โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปหยิบให้ หยิบต้อมาให้ค่ะ กาวพอไหมคะ โอเค นี่ค่ะเสร็จแล้วคุณพี่ชายเก่งมากค่ะ ว้าว โอ้ เออนี่แหละอยากให้มันสูงแบบนี้แหละ เราจะได้มองเห็น ก็มันอยู่ในน้ำด้วยเนาะ อยู่ในน้ำไม่พอแถม ผักจมอีกโอ้โหสุดยอดเก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลย เสร็จแล้วครับผม ว้าวเก่งมากนี่แหละ ต้องการแบบนี้แหละ
มองเห็นแล้ว
ใช่แล้ว โอเคขอบคุณค่ะ